ระเหยนะครับ evaporation นะครับ การระเหย นะครับ การระเหยก็คือกระบวนการที่ น้ำเปลี่ยนสถานะนะครับจาก ของเหลวนะครับจากของเหลวนะครับกลายเป็นไอ นะครับก็คือจาก liquid นะครับ น้ำเปลี่ยนสถานะจาก ไปเป็นอะไรครับไปเป็นก๊าซนะครับก็คือกลายเป็นไอนะครับ ทีนี้ กระบวนการจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าผม พิจารณา control volume control volume ก็คือ เป็นกรอบในการพิจารณานะครับ ขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้ ผมเรียกว่าเป็น control system แล้วกันนะ control system นะครับ เป็นกรอบในการพิจารณาเป็นระบบนะครับ ผมก็จะมีอะไรครับ มี free surface นะครับคือกรอบของน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น free surface นะครับ free surface นะครับ ผิวน้ำนะครับ ด้านบนคืออากาศ ด้านล่างคือน้ำ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามองลึกลงไปในน้ำนะครับ อาจจะเขียนได้เชิง concept นะครับ ก็คือโมเลกุลของน้ำนะครับ โมเลกุลของน้ำ เล็กๆนะครับ อยู่ ครับจายเต็มไปหมดเลย นะครับ นี่คือมองว่าเป็นน้ำแล้วกันนะครับนี่คือน้ำ โมเลกุลของน้ำ นะครับ ทีนี้ น้ำจะระเหยนั่นคือ evaporation นะครับ มันก็จะระเหยขึ้นไป ก็คือตัวโมเลกุลของน้ำนะครับ ระเหยขึ้นไป นะครับ น้ำหรือโมเลกุลของน้ำจะระเหย กลายเป็นไอได้นะครับต้องใช้พลังงานความร้อน จำนวนหนึ่งนะครับ พลังงานความร้อนตัวนี้ เรียกว่า เป็น พลังงานความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอ